เอาแล้วกู อุ๊บ เอาแล้วรวยเละเลยแต่นี่ มีเงินซื้อวัดแม่งเลยกู ไอเอ็มไออุดอยู่ไหนวะไม่เห็น ไล่แทง ไล่แทงรวยแล้วกูไอ้ส่ง กูนึกแล้วมึงต้องอ่าน ไอ้สัตว์
หลวงตาครับ คนเราตายอ่ะไปไหนต่อครับ
ไปไว้ยอดตึกมั้ง ไม่น่าถามเขาก็เอาไปไว้วัดเลยสิ
แล้วไปไหนต่อครับ
อ้าวเขาก็เอาไปสวดเลยสามวันเจ็ดวันแล้วแต่เจ้าภาพ
แล้วไปไหนต่อครับ
พอสวดเสร็จก็เอาไปเผาดวงวิญญาณก็จะล่องลอยไปถ้าทำดีก็ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรก
อืมแล้วหลวงตาครับอู้สงสัยมากเลยครับว่าบนสวรรค์มันมีอะไรอะครับ
ก็มีเทวดา
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
แล้วก็มีนางฟ้า
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีพระอินทร์
มีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มีสนามมวย
สนามมวยมีไว้ทำไมอะครับ
มีไว้ชกกัน
ใครจะชกกันนะครับ
มึงกับกูนี่แหละ
แล้วหลังจากสวรรค์นะครับหลวงตาไปไหนต่อครับ
อืมพระน้อย ฉันไม่รู้หรอกนะเพราะฉันไม่เคยตาย
โอ้ย อายุก็มากแล้ว ยังไม่เคยตายอีกเหรอหลวงตา
โอ้โหเล่นด้วยเหรอพระอวตาร
คนเราก็ตายไปแล้วอะฮะทำไมเราต้องไปขุดเขาด้วยอะครับ
โอ้อันนี้สำคัญ ที่เขามาช่วยกันขุดช่วยกันทำเนี่ย ก็หมายถึงว่าเขามาปลงมาปลงกับร่างกายที่สิ้นชีวิตไปแล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงนะ คนเราเกิดมาเนี่ยพอตอนมีอายุนี่พออยู่ไปนี่ก็หาว่าสิ่งวัตถุเนี่ยมาบำเรอความสุข แล้วก็เห็นเงินทองเป็นสิ่งสำคัญ แต่เวลาตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้กระทั่งเศษเงินยัดปากเอาไว้ก็ยังเอาไปไม่ได้เพราะเวลาเผาแล้วมันก็เป็นเศษเถ้าเศษธุลี อย่างที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมาจากดิน สุดท้ายก็ลงสู่ดินเหมือนเดิม อืม
ผู้ที่ไปลอยอังคารนะครับ
อ๋อวันจันทร์เขาไม่ว่างครับ
เออ
หลวงพี่เสิร์ชฮะหลวงพี่ก็บวชมาหลายวันแล้วหลวงพี่น่าจะรู้นะฮะคนตายไปแล้วเนี่ยเขาไปสบายไหมครับ
อืมหลวงพี่ว่าก็น่าจะสบายพอสมควรนะ เพราะถ้าลำบากเนี่ยเขาคงกลับกันมาหมดแล้วล่ะ
หลวงพี่เป็นตลกนี่หลวงพี่ตลกปะเนี่ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
หลวงตาครับผมว่าของผมขำกว่านะ
อะไร
กระเทยตายตอนไหน
ตอนโดนแทง
ตอนเจอกัน
ยังไง
ว้ายตายแล้ว
เหรอ
ตาย
ทีหลังอย่าเล่นกับหลวงตาอย่างนี้นะ ไม่สำรวม
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าไว้ เจ้าไว้ เจ้าไว้
อะไร
จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปาติยาอปาติเทเทคืออปาติโทอปาติกืดกืดกืด เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
ฮะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระชอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจ่ายไม่ไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาเอาไป
โอมอนันตปัจชยเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกืดกืดกืด เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
อืม อ่า
รอริงต้องเป็นรอริง
อ้าว
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นอ่ะ
เรือน่าอยู่ในริงไง
เขาไม่แต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์ดิ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักโปโจเฮบะเฮเจ้าเจ้าเจ้ากุ๊ก อ้าวงงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย
อ๋อ
เซมวันละมาจุกรู
บ้าโฆษณา
เล่นเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยนี่อาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
โอ้โหอีกหน่อยต้องเอาตะกร้อข้อปากแล้วมึงนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เอาแล้วกู อุ๊บ เอาแล้วรวยเละเลยแต่นี่ มีเงินซื้อวัดแม่งเลยกู ไอเอ็มไออูดอยู่ไหนวะไม่เห็น โอ้ ไล่แทง ไล่แทงรวยแล้วกูไอ้ส่ง กูนึกแล้วมึงต้องอ่าน ไอ้สัตว์
คงคงคงเหมือนเคยเห็นในทีวีอะ
ไอ้พ่อมึงไงยัดเปียกมาเบอร์